นี้ เล่นคนเดียวเลย
นะคะมันมีไลน์นะคะ
อ๋อ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะ
สวัสดีครับ
เป็นไงวันนี้เปิด
ครับ
line up มาเราก็คือเรื่องแรกเลย
ครับผม
ไอ้าย
ใช่ครับก็มาเป็นโปสเตอร์ก่อนครับผม
ครับผม คือณตอนนี้ยังเป็นแค่โปสเตอร์อยู่แล้วแน่นอนว่าเร็วๆนี้ก็ต้องมาเป็นอะไร
เป็น pilot ครับผม
เป็น pilot แน่นอนครับอืม
ใช่
เป็นไงพี่หนุ่มกับน้องอาร์มตื่นเต้นไหมเราเพิ่งจบน้องไมค์ไปไม่นานเองนะตอนนี้ก็คือแบบว่าเราได้มีเรื่องใหม่จากกระแสตอบรับจากเรื่องที่แล้ว
ครับก็เป็นผลจากแฟนๆที่ support พวกเราด้วยครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้พวกเรามีเรื่องต่อครับผม
ใช่ใช่ครับจริงๆแล้ว
ใช่
แรงผลักดันส่วนหนึ่งก็มาจากแฟนคลับนี่แหละครับที่แบบชื่นชอบในตัวพวกเราเนอะพี่เนาะก็เลยทำให้เราแบบมีโปรเจกต์ใหม่มาอีกนี่ไงเห็นไหม
ใช่ครับผม
เรียกว่าเรื่องนี้พี่หลง
อืม
character จากเดิมหรือเปล่าตัวพี่ไหน
จากเดิมมากๆครับผมก็เป็น character ที่เป็นมาเฟียหนุ่มมาเฟียธุรกิจเนาะหนุ่มธุรกิจออกแนวมาเฟียด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีทั้งเงิน มีทั้งอำนาจแล้วก็ มีคู่แค้นทางธุรกิจเข้ามาเป็น เนื้อเรื่องเขาเรียกว่าเป็นส่วนร่วมในเรื่องด้วย
เรียกได้ว่าบทบาทเป็นบทที่เราอยากเล่นมา
ใช่ครับผมมันเป็นหลงบอกตลอดว่าหลงอยากเล่นบทมาเฟียที่เป็นมาเฟียจริงๆสักครั้งนะครับ
แล้วนี่ไงได้หรือยัง
สมใจอยากครับ
สมใจอยากเลย
แต่ว่าด้วยตอนนี้เราถ่ายเป็นโปสเตอร์ที่เป็นคล้ายๆเป็นตัว demo มาก่อน
อืม
เพื่อเป็นการเปิด line up ก็จะมีการปรับเปลี่ยนบุคลิกหรือว่าปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างเพื่อให้ตรงกับนิยายมากขึ้นครับ
อ่ะน้องอาร์มรอบนี้ character เราจะแตกต่างจากน้องไมค์ในรักไมค์หรือเปล่าคะ
แน่นอนครับว่า character ของผมนี้ในเรื่องถึงสมุทรนะก็ต่างจากหมอไม้แน่นอนเพราะว่าไม้คือคนที่น่ารักใสๆนะฮะกุ๊กกิ๊กแต่ว่าจริงๆแล้วตัวของกีตาร์ที่ในเรื่องคือสมุทรอ่ะถึงสมุทรเนี่ยก็จะเป็น feel แบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยากจนแบบ เหมือนเขาเรียกว่าเป็นหนูที่แบบติดจั่นอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบคือเอาตัวเองไม่รอดแล้วต้องสู้กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นคนที่คือเขาเป็นคนที่
ต้องต่อสู้ชีวิตใช่ไหม
ต้องบอกว่าถูกพ่อแล้วกันนะพ่อเขา มีเขาไปยืมหนี้ครับผมมีหนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบทิ้งหนี้ไว้ให้เราใช้แล้วเราก็ต้องแบบไปแก้ไขปัญหาแล้วแบบโอ้โหหนี้นอกระบบด้วยก็ค่อนข้างที่จะแบบ
อันนี้เราติดหนี้มาเฟียท่านนี้หรือเปล่า
ดุดันด้วย ไม่ใช่ครับต้องบอกว่าไม่ใช่
เอาเรียกว่าผมเก็บมาเลี้ยงดีกว่า
อ๋อเหรอ
แล้วหลังจากที่ผมเผชิญกับ สิ่ง
พอกรรม
ใช่เขากรรมแล้วก็มีเขาที่แหละเดินเข้ามาทำให้เราแบบหายแต่ว่าหลังจากที่เราไปเป็นแบบว่า เหมือนเขาซื้อเรา
อันนี้จบเรื่องแล้วนะตอนนี้จบเลย
ไม่ยังนิดนึง
หรอ
นั่นแหละพอเขาซื้อเราไปแล้วแบบว่ามันก็เกิดเรื่องราวต่างๆภายในเรื่องเนี้ยก็ค่อนข้างต่างจากตัวไม้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นการแสดงแรกๆที่แบบทำให้รู้สึกถึงแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการปรับ ปรับเปลี่ยนบุคลิกหรือว่าปรับเปลี่ยนการแสดงที่ทุกคนเคยเห็นจากเรื่องก่อนครับผม
ใช่ครับแล้วก็
ก็จะได้โชว์ศักยภาพการแสดงมากขึ้น
ครับผม
จากเรื่องนี้ครับ
เยอะเลยเปลี่ยนได้เปลี่ยนเยอะเลย
อ่ะเป็นไงพอบรรยากาศรอบนี้เรากลับมาถ่ายโปสเตอร์มันแตกต่างจากรอบแรกที่เราเจอกันนะเหมือนเราคลิกกันมากขึ้นเลย
ก็จริงๆแล้วหลังจากที่ถ่ายโปสเตอร์รอบเนี้ยครับคือด้วย
ยังไงพี่หลงมันเป็นยังไง
ไม่ครับ
อาการมันเป็นยังไง
ไม่เราภาพมันย้อนใช่ไหม
ไม่มัน <laughs> ย้อน
ภาพมันย้อนภาพมันย้อน
ไม่ก็ด้วยการที่แบบเราก็เดินทางมาด้วยกันตั้งแต่เรื่องแรกเนาะที่เจอกันแล้วก็มาถึงเรื่องเนี้ยมันก็ด้วยกาลเวลาครับทำให้เราสนิทกันมากขึ้น
เออ อืม
แล้วก็ได้มีประสบการณ์หลายๆอย่างได้มี ไอ้คนร้อนอะไรวะ <laughs> ประสบการณ์หลายๆอย่างแล้วก็เรียกว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่
นึกถึงประสบการณ์หลายๆอย่าง
มันพัฒนาขึ้น
มัน พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมใช่ครับ
มันทำให้สนิทมากขึ้นแล้วก็น่าจะจูนติดกันง่ายกว่าเรื่องแรกครับ
ใช่ครับเพราะถ่ายโปสเตอร์ออกมาอย่างเช่น Doctor's Mine ครับมันก็จะเป็น feel แบบว่าใช้ระยะเวลาหนึ่งในการถ่ายแต่ว่าพอเราแบบรู้จักกันและกันมากขึ้นทำให้การถ่ายโปสเตอร์เรื่องนี้รู้สึกมันแบบแป๊บๆมันก็จูนกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายแป๊บเดียว
เรียกได้ว่าบทบาทมันก็แบบมีความ หนาแบบความ layer ของละครตัวละครก็เพิ่มขึ้นเนอะแล้วก็ความดราม่าก็เพิ่มแปลว่างานนี้เราต้องแบบเข้าไปทำงานบ้านเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม
มากขึ้นครับแน่นอนครับด้านการแสดงครับก็ ซีนดราม่าต้องทำหนักหนักเลยครับเพราะว่า มันไม่ได้แค่เป็นแค่แบบดราม่าทั่วไปเป็นดราม่าที่ถึงทั้งคนรักครอบครัวทั้งธุรกิจทั้งอะไรหลายๆอย่างที่ คนคนหนึ่งต้องมาแบบพบเจอในสถานการณ์เดียวกันครับผม
อืม อ่ะน้องอาร์มแล้วคราวนี้เราหมอมีต้องเตรียมทิชชู่ให้น้องอาร์มเยอะไหม
ครับผม โอ้โหต้องบอกว่าเรื่องนี้ดราม่าหนักนะก็มีนะฮะแฟนคลับทุกคนก็เตรียมทิชชู่รอไว้นะฮะอาจจะต้องมีการเสียน้ำตาเกิดขึ้นอาจก็ได้แต่ว่ามันก็เป็นส่วนของการที่เราต้องไปพัฒนาเพิ่มเติมด้วยเพราะว่ามันจะอย่างที่บอกครับมันคนละบทบาทกับหมอไม้เลยใช่ครับ
รอบนี้ดราม่ามันจะต้องพี่หลงจะโดนหักคะแนนหรือเปล่าหรือว่าพี่หลงจะได้คะแนนบวก
ผมไม่เคยเป็นคนดีเลยนะตั้งแต่ผมเล่นมาจริง
ไม่อยู่ที่ไหนก็ดีอยู
ๆดีอ่ยู่
ดี
ดี
ดีเลยไม่มีอยู่ดีเลยดีเลยดีคือดีเลยใช่
ใช่ดีดีคือดีเลยไม่ต้องมีอยู่ก็ได้ครับผม
เออดีดี รอบนี้ดราม่าของฝั่งเขามันจะเกิดจากเราหรือเปล่า
เอาเป็นว่าที่เขาได้ใช้ชีวิตต่อเนี่ยเพราะผมนะ
เออเขามีชีวิตอยู่ได้เพราะเราเลยเหรอ
ต้องพูดแบบนี้ ต้องพูดแบบนี้
ใช่
อืม
นี่คุณดีกว่า
แต่ว่าที่ผมอ่านนิยายมานะมันก็มีอยู่ตอนหนึ่งที่ผมอ่ะ มันจะ spoil แหละแต่
spoil
มันจะ spoil นะแต่ห้องดำมันจะเข้า
เลยมันคือ spoil เลย
โอเคงั้นเอาเป็นว่า เขาแอบมีส่วนนิดนึงแล้วกันทำให้ผมต้องเสียน้ำตาด้วย
ครับผมถ้าใครอยากรู้เรื่องราวก่อนเนี่ยหรือว่าอยาก
ในบางตอน
อ่านถึงตอนจบก่อนก็สามารถไปอ่านที่นิยายได้ครับเรื่องถึงสมุทรครับผม
ใช่ครับถึงสมุดครับ
อ่าอ่ะงั้นพี่หลงฝากแฟนๆเป็นกำลังใจหน่อยสิให้คู่เรา
ครับก็ ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับก็สำหรับ ซีซั่นไหนพวกเรา
ครับพี่
นะ ก็ได้บทบาทใหม่ๆ ได้ตัวละครที่อยากเล่น ได้แบบว่า ความท้าทายใหม่ๆมากขึ้น
ใช่
ได้แบกความหวังขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีก
ใช่ครับผมก็อยากฝากด้วยครับ กับเรื่องถึงสมุทรนะครับ ก็หลงอาร์มจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ แล้วก็จะเคารพในบทของนิยายให้มากที่สุดครับผม <coughs> อาร์มอยากว่าอะไรไหม
ครับผมก็สิ่งที่ฝากไปก็พี่หลงได้พูดไปหมดแล้วนะก็ฝากแฟนๆแล้วครับคอยสนับสนุนเราเอ็นดูพวกเรานะพี่หลงหรือว่าเป็นตัวน้องอาร์มเองฝากติดตามกันตลอดไปต่อไปด้วยนะครับถ้าเกิดโปรเจกต์เรื่องนี้จบถ้าแฟนๆยังชื่นชอบยังชื่นชมยังไงก็อาจจะมีอีกก็ได้นะครับ
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ